สวัสดีทุกท่านนะวันนี้ CHANAVEE อยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองพระประแดง ถิ่นเราบ้านเราเองนะฮะพิกัดที่ผมอยู่ตรงนี้คือสี่แยกถนนทรงเมือง ส่วนด้านหลังผมก็คือโรงรับจำนำตลาดพระประแดงติดข้างๆดับเพลิงนั่นแหละอ่ะวันนี้ผมจะมาบอกพิกัดแผนที่ไปร้านย่าจันทร์ถั่วกวนดีกว่าว่าไปทางไหนนะตามผมมานะ ด้านหน้าของเราเนี่ยหลักๆเลยมาแต่เช้าเลย นะ ก็จะเป็น เนี่ยขายของเพียบเลย ร้านจับเลี้ยงในตำนานอันเนี้ยผมกินตั้งแต่เด็ก สุดยอดท่านตรงเข้ามาในตลาดสดเทศบาลเมืองพระแดงเดินเข้ามาเลย นะ ของซื้อของขายเพียบมีทุกอย่างที่ท่านต้องการ นะซื้ออะไรเธอ วันนี้เปิดร้านป่ะวันนี้เปิดร้านนะ ของซื้อของขายเพียบตลาดบ้านเรา ทางที่ผมเดินอยู่เนี่ย ท่านสามารถไปที่ ศาลพระเสื้อเมือง ไปทางนี้ก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตรงไปท่าน้ำพระประแดงนะฮะสน.กับที่ว่าการอำเภอพระประแดง ช่วงนี้เขากำลังเก็บตลาดแล้วช่วงประมาณ 10 โมง แต่ตลาดที่เนี่ยมันมีตั้งแต่เช้ามืด มีทุกอย่างที่ท่านต้องการอ่ะ นี่ถึงแล้ว นี่ถึงแล้วเรียบร้อย ผมชี้เป้าพิกัดตั้งแต่ตรงหน้าโรงรับจำนำมาถึงร้านชาติชันโถกวนสวัสดีคุณย่าครับ
ครับ
ครับคุณย่าก็ไม่ได้เตรียมตัวหรอก <laughs> อย่าลืมนะครับถ้าท่านเจอโรงรับจำนำท่านจะเห็นสี่แยกถนนทรงเมืองแล้วก็เดินเข้ามาในตลาดสดเดินเข้ามาไม่กี่ก้าวเหมือนผมมาแล้วมองซ้ายมือจะเจอร้านย่าจันโถกวนแล้วนั่นเองนะครับตลาดสดเทศบาลเมืองพระแดงเรามีของซื้อของขายมากมายและนี่ก็คืออีกหนึ่งในตำนานที่ขอฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยซึ่งร้านของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ถั่วกวนอย่างเดียวใช่ไหมแม่ เราก็ยังมีขนมปังมีขนมอะไรอย่างอื่นอีกมากมาย
หลายอย่าง
ส่วนถั่วกวนของเราแล้วก็มีไส้ถั่ว เผือกข้าวตูนะฮะหรือถ้าเกิดใครอยากจะโทรสอบถามรายละเอียดสั่งล่วงหน้าไปเลยคุณแม่ขอเบอร์ร้านย่าจันถั่วกวนเราหน่อยคุณแม่ครับ
ค่ะ อ๋อ 082-257-0036
ใช่ครับ โทรมาได้เลยนะครับงานนอกงานในแต่ส่วนร้านย่าจันถั่วกวนเราเปิดตั้งแต่
จ้า
2:30 อ่ะมาถึง 3:00ก็เจอ
ค่ะ จ้า
นะครับปิด 10 โมงแต่ไม่ได้จบแค่นั้นหลังจากนั้นเป็นต้นไปท่านสามารถโทรไปที่เบอร์ได้เลยเพราะเขาจะมีร้านอยู่ที่บางพึ่งขายยัน
ค่ะ
4-5 โมงเย็นนะงานนอกงานในรับได้หมดและนี่ก็คืออีกหนึ่งในตำนานที่ฝากในดวงใจของท่านด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ ผมกับคุณแม่จบอยู่ที่ร้านย่าจันทร์ ถั่วกวนตลาดสดเทศบาลเมืองพระประแดงเรานั่นเอง มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้า ผมจะนำเสนอของดีๆในตำนานแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ ผมแม่
สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึง25 หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ แม่แบนขนมไทยบางกระบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซบ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนลฟรอนต์ โกปะคะสาขาพระประแดง เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย ย่าจันถั่วกวน ฉ่ำเพชรหึง ซินเต็กไล กินหมูกระทะแอสสุขสวัสดิ์78 ฮาวาซักแห้ง ก้าวเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว